สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูต่ายในวิชาภาษาไทย และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องอะไร ก่อนที่เราจะไปเรียนเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะต้องมีการเตรียมพร้อมในการเรียนรู้นะคะ ก็คือหนังสือภาษาพาที ทักษะภาษา ดินสอ ยางลบและสีไม้ให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบสอง นั่นเองก็คือเรื่องเพื่อนกันในบทที่สามเลย เด็กๆคนไหนเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะงั้นเราไปเปิดกันที่หน้าที่ ยี่สิบสี่ กันเลยไป คือรู้จักคำนำเรื่องนั่นเอง รู้จักคำนำเรื่องเอามาดูกันสิว่าหน้าที่ ยี่สิบสี่ รู้จักคำนำเรื่องเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคือคำว่า ไก่ คำที่สองคือ ลูกช้าง คำที่สามคือ ชู คำที่สี่คือ จ้อง คำที่ห้าคือ ร้อง คำที่หกคือ เรียก คำที่เจ็ดคือ เพื่อน และคำสุดท้ายคือ เด็ก อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรกคือคำว่า ไก่ ซึ่งไก่นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าไก่เนี่ย พยัญชนะต้นของมันคือกอไก่นั่นเอง และสระก็คือสระไอไม้มลาย คำที่สองคือคำว่า ลูกช้าง พยัญชนะต้นคือ ลอลิง สระอู และตัวสะกดคือกอไก่ ส่วนคำว่าช้าง พยัญชนะต้นคือชอช้าง สระอา สะกดงองู และชออางอช้างช้างไม้โท ช้างนั่นเอง คำต่อมาคือคำว่า ชู ซึ่งสะกดด้วยสระอู คำที่สี่คือคำว่า จ้อง คำที่ห้าคือคำว่า ร้อง คำที่หกคือคำว่า เรียก คำที่เจ็ดคือคำว่า เพื่อน และคำสุดท้ายคือคำว่า เด็ก อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ งั้นเรามาดูกันข้างล่างสิว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคือคำว่า พา ออกเสียงพร้อมกันลูก พา อ่ะ คำที่สองคือคำว่า ไป สะกดด้วยไม้มาลาย พยัญชนะคือ ปอปา ออกเสียงพร้อมกัน ไป ตัวที่สามคือคำว่า ตัว ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ตัว คำที่สี่คือคำว่า โต ออกเสียงพร้อมกัน โต คำที่ห้าคือคำว่าเรา ออกเสียงพร้อมกันค่ะ เรา คำที่หกคือคำว่ากัน ออกเสียงพร้อมกันค่ะ กัน คำที่เจ็ดคือคำว่าเป็น ออกเสียงพร้อมกันนะคะเด็กๆ เป็น และคำสุดท้ายคือคำว่าแอ๊กแอ๊ก ออกเสียงพร้อมกันค่ะ แอ๊กแอ๊ก อ่ะ หน้านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเด็กนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบห้า กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเนื้อเรื่องว่าเรื่องเพื่อนกันเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้าง สังเกตได้จากรูปเลยเห็นไหมเอ่ย จะมีเด็กๆ มีไก่ มีน้องหมา มีใบโบกใบบัว และมีภูผานั่นเองอ่ะ งั้นเดี๋ยวครูต่ายอ่านก่อนแล้วเด็กๆอ่านตามนะคะ บรรทัดแรกเลย ภูผาพาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภูผาพาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง บรรทัดต่อมาค่ะ เด็กๆดีใจเรียกใบโบก เด็กๆดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจเรามาเป็นเพื่อนกัน อ่า เนื้อเรื่องก็มีเพียงเท่านี้ อ่ะ เราลองมาทวนกันสิว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรก็คือ ภูผาเนี่ยพาใบโบกใบบัวเห็นไหมคะ พาใบโบกใบบัวเนี่ยไปหาใคร หาเด็กๆนั่นเอง เด็กๆเนี่ยก็มาดูภูผา มาดูลูกช้างก็คือใบโบกใบบัว เด็กๆเนี่ยก็ดีใจเรียกชื่อใบโบกใบบัวกันใหญ่เลย ส่วนเห็นไหมลูกนี่ มีน้องไก่เนี่ยจ้องช้างตัวโตเลย เพื่อนช้างตัวโตเพื่อนใหม่ของเรา เห็นเพื่อนช้างตัวโตลูกช้างก็เลยชูงวงร้องแอ๊กแอ๊กเนี่ยเป็นการทักทายกัน ภูผาเนี่ยก็ดีใจที่พวกเราทั้งหมดเนี่ยนะคะได้มาเป็นเพื่อนกันนั่นเอง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในการเรียนเรื่อง เพื่อนกันในบทที่สามของหนังสือภาษาพาทีชั้นป หนึ่งนะคะ ใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักมาหาครูต่ายเพื่อเป็นการถามส่วนตัวได้เลย ส่วนใครที่เข้าใจแล้วแต่อยากทบทวนความรู้เนี่ยสามารถกลับไปดูที่ต้นคลิปได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ